สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองนะคะ ท่านที่ติดตามเป็นประจำก็จะทราบว่าตอนนี้เรากำลังทำภารกิจร่วมกันค่ะ ในการที่เราท้าทายตัวเองว่าภายใน 31 วัน EQ ของเราจะดีขึ้นไหมนะคะ ถ้าทำภารกิจตามแบบนี้ไปทุกวันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วนะคะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ท่านที่ติดตามมาเนี่ยเหมือนช่วงนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น สังเกตดูไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสร้างแรงจูงใจ แรงบันดาลใจ การกำหนดเป้าหมายนะคะ และสำหรับเทคนิคในวันนี้ค่ะ เราจะมาฝึกสร้างภาพในใจกันนะคะ ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า visualization ค่ะ ซึ่งในการฝึกสร้างภาพในใจมันจะเป็นภาพในใจที่เกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคตของเรานะคะ แล้วก็ฝึกไปอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อย 21 วันต่อเนื่อง ทีนี้เวลาที่เราฝึกเนี่ยก็จะบอกว่ามันไม่ได้แค่ว่ามีแค่ภาพนะคะ เราจะต้องรู้สึกนะ เคล็ดลับเลยนะอาจารย์บอกเลยต้องรู้สึกว่าภาพความสำเร็จนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้มันจริงๆ เรามีความรู้สึกดีๆกับภาพนั้นจริงๆ โดยที่การฝึกอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพที่มันชัดเจนไม่สับสนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกสร้างภาพในใจเกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคต มันก็เหมือนเป็นเทคนิคที่เราจูงใจตัวเองอะค่ะเราก็จะมีแรงจูงใจ มีความมั่นใจในการที่จะบรรลุเป้าหมายได้ เหมือนอย่างนักกีฬาค่ะนะคะ เขาก็จะให้เห็นภาพตัวเองที่ชนะขึ้นรับรางวัลนะคะ ความสำเร็จก็เช่นเดียวกันค่ะ ท่านต้องมีความสำเร็จในใจที่อยากเป็นนะคะ แล้วก็สร้างภาพในใจเกี่ยวกับความสำเร็จที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการสร้างภาพในใจเนี่ย นอกจากมันเพิ่มแรงจูงใจและเราจะแบบเหมือนฮึดขึ้นนะคะ มีแรงจูงใจ มีความปรารถนาในการที่จะบรรลุเป้าหมาย เหมือนกับเป็นการทวนเป้าหมายของเรา แล้วก็ให้เห็นภาพในใจนะคะ เราฝึกบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนเรียกพลังของความเชื่อมั่นค่ะ เราจะมีความมั่นใจขึ้นเกี่ยวกับความสำเร็จนะ ใช้ความรู้สึกนะคะ รู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างเช่นเห็นภาพที่เราได้รับรางวัลเป็นผู้จัดการดีเด่นแห่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็กำหนดให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรที่เป็นภาพความสำเร็จของเรานะคะ ทีนี้ การที่เราสร้างภาพในใจแล้วฝึกเป็นประจำ มันจะช่วยลดความเครียดและความสงสัยในตัวเองว่าเราทำอย่างนั้นได้จริงหรอนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยภาพพร้อมกับความรู้สึกเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดทำให้เราเหมือนเห็นว่ามันเป็นจริงแล้วทำให้เราผ่อนคลายขึ้นเราจะไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะเหมือนเข้าใกล้เป้าหมายเราจะจดจ่อกับสิ่งที่เราทำเพิ่มมากขึ้นนะคะวางแผนแล้วก็ลงมือทำเพิ่มมากขึ้น อันเนี้ยมันก็จะชัดเจนจริงๆนะคะวิธีการฝึกก่อนอื่นเลยก็ต้องเห็นภาพในใจกลับไปดูเป้าหมายที่เขียนไว้เมื่อวานนะคะว่าเป้าหมายของเราคืออะไรกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงไปฟังทวนเมื่อวานได้เกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายนะคะแล้วทีนี้เราก็มีภาพของความสำเร็จละนะคะภาพที่เราประสบความสำเร็จนะคะในด้านใดก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาจินตนาการว่ามันจะต้องสำเร็จสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ภาพนะมันต้องมีความรู้สึก เป็นความรู้สึกทางบวกนะคะเกี่ยวกับภาพในใจของเราเหมือนเราชอบมันเรารู้สึกภาคภูมิใจสมมติว่าเห็นภาพที่เราขึ้นรับรางวัลยอดนักขายแห่งปีเรารู้สึกยิ้มแบบรู้สึกดีมากรู้สึกภูมิใจมากรู้สึกภูมิใจแทนพ่อแม่เราภูมิใจแทนครอบครัวของเราเป็นความสุขอะค่ะมันไม่มีข้อสงสัยในตัวเองเลยนะคะฝึกซ้ำๆอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเกิดภาพในใจทำจนมันเป็นนิสัยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มทั้งแรงจูงใจแล้วก็ความมั่นใจในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายค่ะ อาจารย์มีตัวอย่างนะคะอย่างเช่น สมมตินะคะสมมติถ้าเราจะต้องเกี่ยวข้องกับการรับรางวัลนะคะ ก็เห็นภาพ เหมือนกับเราก็เห็นภาพตัวเรา ยืนอยู่บนเวที รับรางวัล เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จในงานของเรา ฉันรู้สึกภูมิใจและมีความสุขอย่างมาก ฉันเห็นใบหน้าของทุกคนในครอบครัว คนที่รักฉัน มาแสดงความยินดีกับฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันดีใจที่ได้แบ่งปันความสำเร็จนี้ให้กับคนที่รักฉัน ฉันดีใจที่ได้แบ่งปันความสำเร็จนี้ให้กับคนสำคัญในชีวิตของฉัน เห็นไหมคะ คำมันเป็นคำทางบวก และเราต้องรู้สึกกับมัน นะคะ อาจารย์ก็แนะนำเลยว่าอาจจะทำตอนหลังจากที่ ร่างกายและจิตใจของเราสงบผ่อนคลาย เราก็จะใส่ข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึก อาจจะฟังคลิปกล่อมของอาจารย์คีย์เข้าไปนะคะ ที่อาจารย์แฮชแท็กกล่อมมาไว้เนี่ย แล้วก็เลือกคลิปที่เรารู้สึกว่ามันถูกจริตกับเรา หลังจากนั้นแล้วนะคะ พอฟังคลิปกล่อมเสร็จเรียบร้อย จิตใจเรารู้สึกสงบผ่อนคลาย ก็ฝึกสร้างภาพในใจแบบนี้เลยค่ะนะคะ ภาพให้มันชัดเจนเหมือนกับเราฉายหนังอะค่ะนะคะฉายหนังในจอภาพความคิดของเรา เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ ลองดูอย่างเช่น ฉันเห็นตัวเองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถจัดการกับงานที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันเห็นภาพตัวเองที่ได้รับคำชมเชย และคำขอบคุณจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างาน เห็นภาพที่เรายิ้มให้กับภาพในใจเหล่านี้ เห็นไหมคะนี่เป็นตัวอย่าง ลองเขียนขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ ไปดูเป้าหมาย เขียนบทขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่สำคัญ feeling ค่ะ ความรู้สึกทางบวก อาจจะแนะนำให้ วิธีการแนะนำวิธีการที่จะใช้บทในการสร้างภาพในใจนะคะ อ่านก็ได้เขียนเลยค่ะ แล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ อย่าอ่านในใจ อ่านออกเสียงให้เราเนี่ยหนึ่งคือเป็นคนเปล่งเสียงด้วยตัวเองสองให้เราได้ยินเสียงของเรานะคะ อ่านจะอัดคลิปเป็นเสียงของตัวเองก็ได้นะคะนะก็เป็นการอ่านบทที่เราเขียนด้วยตัวเองแหละเป็นบทสร้างภาพในใจนะคะ เสร็จแล้วก็เวลาอ่านเราก็จินตนาการถึงภาพหรือขณะที่เราฟังคลิปเสียงของตัวเราเองที่เราอัดไว้นะคะ เราก็จินตนาการถึงภาพนั้นให้มันชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกทางบวก ฝึกซ้ำๆๆจนเราสามารถสร้างภาพในใจแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเรามีการแบบมีเป้าหมายอื่นเราก็ปรับเปลี่ยนเป้าหมายให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เป็นเราและเราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเคล็ดลับของความสำเร็จเลยนะคะ เราก็จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจ เพิ่มพลังของความเชื่อมั่นให้เราบรรลุกับเป้าหมายได้ค่ะ ลองดูนะคะ ทีนี้งานวิจัยอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อต้องมีงานวิจัยนิดหนึ่งนะคะ คอสลินเขาก็ทำการศึกษานะคะเขาก็พบว่าการสร้างภาพในใจ สามารถช่วยเพิ่มความสำเร็จและความมั่นใจในการบรรลุเป้าหมายได้ จะได้ยืนยันจะได้เชื่อนะคะ <laughs> หรืองานวิจัยของเทเลอร์และคณะเนี่ยนะคะ นี่ก็ศึกษาไว้ 20 กว่าปีแล้วล่ะ ก็บอกว่าการสร้างภาพในใจสามารถช่วยเพิ่มการควบคุมตนเองและความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายได้นะคะ เอาอีกสักงานวิจัยหนึ่งนะคะ แมทธิวส์นะคะเขาก็ พบว่าการสร้างภาพในใจสามารถช่วยปรับปรุงอารมณ์และลดความเครียดได้ โอ้โหมามีงานวิจัยสนับสนุนขนาดนี้ทำไมจะไม่ลงมือทำล่ะคะ และนี่เป็นความท้าทายในวันที่ 19 ของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปฏิบัติภารกิจ EQ เราจะดีขึ้นได้ใน 31 วันค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ